ไม่ต้องไปต่างจังหวัดก็แต่งชุดไทยได้แล้ว พร้อมพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคแบบไทยๆ ที่ทับขวัญรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทไม่คิดเลยว่าที่นนทบุรีจะมีรีสอร์ทสวยๆแบบนี้ตั้งอยู่ บรรยากาศเงียบสงบ พร้อมเรือนไทยโบราณที่สวยงามสุดๆ บ้านเรือนไทยที่นี่ได้รับการจัดวางลักษณะคล้ายกับเรือนไทยโบราณสมัยอยุธยา มีเรือนชานให้นั่งเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัย ห้องหับต่างๆ ถูกจัดใช้สอยได้อย่างลงตัว ใต้ถุนบ้านโปร่งโล่งรับลมเย็นๆ ใกล้ๆกันมีท่าน้ำที่มองออกไปเห็นพื้นที่สีเขียวอันงดงาม ไฮไลท์เด่นของที่นี่ ห้องอาหารทับขวัญได้รับรางวัลการันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลิน อาหารไทยแบบฉบับต้นตำรับสุดชาววัง ใส่ใจความละเอียดตามวิถีไทย อาหารแต่ละจานรสกลมกล่อมจัดจ้าน จัดจานได้สวยงามสุดๆ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีกิจกรรมมากมาย แต่ที่อยากแนะนำเลยคือ มีชุดไทยให้ใส่เดินถ่ายรูปเล่นได้รอบรีสอร์ทเลย ชุดไทยอิงตามรัชสมัยรัชกาลที่ 5 เขามีให้ครบทั้งชุดและเครื่องประดับเลย แต่งออกมาสวยหล่อกันทุกคนสำหรับผู้ที่เข้าพักในรีสอร์ทแห่งนี้ จะได้รับเซตเมนูอาหารเช้าแบบ breakfast พร้อมขนมปังชากาแฟน้ำผลไม้ เสิร์ฟถึงหน้าห้องพักให้ความรู้สึกที่ชิลสุดๆใครกำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อนใจใกล้กรุงเทพแนะนำที่นี่เลยทับขวัญรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทอยู่ใกล้กับท่าน้ำนนท์